เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะก็จะพามาดู skin ของ ValorPass นะคะในซีซั่นถัดไปว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของซีซั่นถัดไปก็จะเป็นมีน่ากับพี่วอลคาร์ดนะคะ อย่างที่การเปิดตัวมานะคะ พี่วอลคาร์ดกระโดดมาแล้วจากฟากฟ้าทุ่มลงมาใส่ศัตรูโอ้โหอย่างเท่มาในส่วนตัวแรกนะคะ จะเป็นพี่มีน่าของเรานะคะ ได้เรียกได้ว่ามาในนางมาดพญาโอ้โหสีม่วง ชุดสีม่วง พี่ว่าเหมือนอสรพิษมากกว่าแม่ทัพ <laughs> แต่ว่าก็สวยอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกติค่ะ เป็นการใช้เคียวฟันไปรอบๆศัตรูนะคะ ชินชินชิน อันนี้พี่หญิงทำเสียงประกอบเองนะ ชินชิน ในส่วนของ skill ติดตัวก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะไม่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  อันนี้ก็จะเป็น skill หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการควงเขาเรียกอะไรอะควงมีด อ่ะพี่หญิงขอเรียกว่ามีดแล้วกัน ควงมีดหรือเคียวนะคะ ควงเคียวดีกว่า ไปยังรอบตัวนะคะ อันที่สองก็จะเป็นการดึงกระชากเหมือนเดิมนะคะ เอฟเฟกต์ก็จะไม่เปลี่ยนมากนะ เป็นสีม่วง เหมือนอสรพิษปุ๊บ ดึง อ่ะ ดึง เอาดึงหนึ่ง ดึงคู่กับ skill หนึ่งยังไง ยังไง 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 เออ ในส่วน skill ที่สามนะคะ จะเป็นการ เอ่อทำให้ศัตรูมึนงงนะคะ ดูดิ ปุ๊บ กด skill สามปุ๊บ ก็จะเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะ พี่หญิงก็ไม่รู้ว่าของอะไรดูสิ ปุ๊บ ดึงสามอ่ะ ดึงมาสามดึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมุนหมุนหมุนเฮลิคอปเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะมาในส่วนของพี่ม้าอือสีม่วงสวยเวอร์ เหมือนเป็นตัวร้ายซะมากกว่านะพี่หญิงว่าสีม่วงๆมันเหมือนมากังก้าเนาะมันเหมือนจะออกเป็นแบบตัวร้ายนิดนึงนะแต่ว่ามันเป็นแม่ทัพนะ มาในส่วนของการโจมตีปกตินะคะ จะเป็นการฟันฟันและสุดท้ายก็จะเป็นการเฉาะหัวไปเบาๆฟันฟันเฉาะหัวฟันฟันเฉาะหัวไปเบาๆจ้าอะมาในส่วน skill ที่หนึ่งตวัดดาบเหมือนเดิม รอบตัวนะจ๊ะ เป็นสีม่วงปึ๊บปึ๊บตวัดตวัดอ้าวตวัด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  แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์นะคะ skill ที่สองก็จับมือเหมือนเดิมค่ะปึ๊บแล้วพุ่งเข้าหาศัตรู จับมือ พุ่ง จับมือ พุ่ง จับมือ พุ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองยังไง ในส่วนของ skill ที่สามนะคะโอ้โหเป็นการกาง ulti คล้ายๆสัญลักษณ์บนเท้าแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นมานะคะโอ้โหเป็นแม่ทัพเลย สวยเวอร์ พี่หญิงว่าสวยมากนะ อ่ะ ยังไงหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
นี่ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับ skin ของ ValorPass ในซีซั่นถัดไปว่าจะเป็นของ skin ของพี่วอคาร์ดและพี่มีนานั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะมาดูจ้า